ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเยอะขนาดนี้ นี่คือรถหุ้มเกราะแห่งกองทัพบกไทย มีอะไรบ้าง มาดูกัน รุ่นที่ หนึ่ง รถหุ้มเกราะล้อยาง REVA สี่คูณสี่ จำนวน แปดสิบห้า คัน จากแอฟริกาใต้ รุ่นที่ สอง รถหุ้มเกราะล้อยาง เอ็ม ห้าสิบ ไม่ทราบจำนวน จากไทยเรานี่เอง เป็นรถยนต์ดัดแปลงจากกระบะเชิงพาณิชย์ โดยบริษัทเอกชนในประเทศ รุ่นที่ สาม รถหุ้มเกราะล้อยาง Humvee ไม่ทราบจำนวนจากสหรัฐ รุ่นที่ สี่ รถหุ้มเกราะล้อยาง First Win สี่คูณสี่ จำนวน สี่สิบแปด คัน แผนจัดหา สองร้อย คัน จากมอดามรถถังยิ่งแกร่งแห่งประเทศไทย รุ่นที่ ห้า รถหุ้มเกราะสายพานลำเลียงพล เอ็ม หนึ่งศูนย์หก สี่ เอ สาม จำนวน สิบสอง คัน จากสหรัฐ รุ่นที่ หก รถหุ้มเกราะสายพานยิงลูกระเบิด เอ็ม หนึ่งสองห้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด คัน จากสหรัฐ รุ่นที่ เจ็ด รถหุ้มเกราะสายพานยิงลูกระเบิด เอ็ม หนึ่งศูนย์หก จำนวน สิบสอง คัน จากสหรัฐ รุ่นที่ แปด รถสายพานติดอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้รถถัง เอ็ม เก้าศูนย์หนึ่ง จำนวน สิบแปด คัน จากสหรัฐ รุ่นที่ เก้า รถสายพานพล และติดอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้รถถัง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม จำนวน สี่ร้อยยี่สิบหก คัน จากสหรัฐ รุ่นที่ สิบ รถสายพานพล ติดเครื่องยิงลูกระเบิด และติดอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้รถถัง Type แปดสิบห้า จำนวน สามร้อยแปดสิบ คัน จากจีน รุ่นที่ สิบเอ็ด รถหุ้มเกราะล้อยางลำเลียงพล และติดอาวุธ V100 Commando จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน จากสหรัฐ รุ่นที่ สิบสอง รถหุ้มเกราะล้อยางลำเลียงพล และติดอาวุธ V150 Commando จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คัน จากสหรัฐ รุ่นที่ สิบสาม รถหุ้มเกราะล้อยางลำเลียงพล และติดอาวุธ VN1 จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คัน จากจีน และสุดท้ายรุ่นที่ สิบสี่ รถหุ้มเกราะล้อยางลำเลียงพล และติดอาวุธ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คัน จากสหรัฐ